สวัสดีครับ Toyota CHR นะครับ ตัว High ครับ 1.8 ตัว High กับตัว Mid นะครับ ปี 21 กับปี 19 นะครับ ไมล์70,000กับไมล์100,000นะครับ ราคาห่างกันอยู่ประมาณ100,000 บาท เรียกว่าตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวไฮบริด1คัน แล้วก็เป็นตัวน้ำมัน 1 คันนะครับ ทางซ้ายเนี่ยราคาแค่ 529,000 นะครับ 529,000 1.8 ตัว Mid นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย เป็นหลังคานะครับ black top สีดำนะครับ หลังคา black top สีดำเลย สวยๆแบบนี้นะครับ ไมล์แค่70,000ไมล์น้อย ตัวนี้บอกเลยออกใหม่เป็นล้านนะครับ ล้านกว่าบาท วันนี้เหลือแค่ 529,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนงวดละประมาณ 9,000 10,000 บาท ถึง 10,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39 บอกเลยว่าใครได้ Toyota CHR add ไลน์ดีทักหาเป้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกคันจะเป็นไฮบริดตัว High ตัวท็อปสูงสุดนะครับ 629,000 นะครับ 629,000 งวดละประมาณ 11,100 นะครับ 11,000 ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39 ผ่อนตั้งแต่ 4 ปี 5 ปี 6 ปี เลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวที่พาดูรายละเอียดรอบรถนะ บอกเลยว่าตัว High กับตัว Mid นะครับ เป็นตัวกลางกับตัวท็อปนะครับ สเปคคล้ายๆกันนะครับ แต่บอกเลยว่าราคาต่างกันอยู่ประมาณ 100,000 นะครับ จัดได้เลยตามงบ ใครสนใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วดูให้จบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับสำหรับ CHR นะ บอกเลยเป็นรถที่นะครับ สวยน่าใช้ดีไซน์ครบๆนะครับ วันนี้ราคาถูกลงประมาณ 50% นะครับ ลูกค้าคนไหนได้ไปบอกเลยว่า คุ้มแน่นอน ประหยัดน้ำมันไม่พอนะครับ ออปชั่นได้เยอะนะครับ และโฉมหน้าโฉมตาสวยหล่อเหลาการอย่างตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่มีชุดแต่งมาให้ครบนะครับ สเกิร์ตรอบคันสีดำด้าน ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันจริงๆนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่าเพิ่งเข้ามาสภาพยังไม่ล้างไม่สปานะก็เห็นสภาพดิบเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวชุดแต่งเป็นของฟูชิโน่นะครับฟูชิโน่นะ แต่ถ้าตัว High นะครับเดิมๆไม่มีชุดแต่งนะครับ ก็สวยอยู่แล้วนะครับ ได้สีขาวเนียนๆแบบนี้ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำเงานะครับ เซ็นเซอร์นะครับมีให้รอบคัน และตัวนี้เป็นไฮบริดตัว High นะครับ ปี 10.21 นะครับ ไฟ daytime ก็มีให้ครบๆ สวยๆ แบบนี้ ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ ให้ดูรอบรถก่อนเลยนะ ความสวยความเดิมนะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยเกรดเอโครงสร้างเดิม ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ไม่มีน้ำท่วมด้วยที่สำคัญนะครับ รถสภาพสวยเลยนะครับ รถสภาพสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้ ย้ำเลยนะครับว่าอย่าช้ารีบทักรีบโทรมา รถเรานะคัดมาตรฐานเกรด A เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเริ่มดูจากคันแรกตัว Mid ก่อนเลยนะครับ ตัว Mid นะครับคือคันนี้เป็นตัวรถปี 19 สีขาวนะครับ สีขาวสภาพเดิมๆ เรียกว่าสวยใสและเทียมทานเลยนะครับ ไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบนะครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ 4 เส้นนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแม็กเดิมๆสีดำปัดเงานะครับดิสเบรกมีมาให้ครบๆ ตัวกระจกด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับตรวจเช็คแล้วตลอดของเดิมแท้ด้วยนะครับนี่ ของเดิมแท้หลังคาเป็น black top สีดำสภาพสวยกริบนะครับสมัยที่มีมาให้ครบๆแล้วนะครับเรียกว่าชุดแต่งก็ครบรถสวยจริงๆนะครับโครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเดิมๆแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับนี่รถสวยมาตรฐานเกรดเอต้องเป็นแบบนี้เม็ดอาร์ค spot นะครับเนี่ยให้ดูตรงนี้เลยนี่เดิมๆครบๆแบบนี้ชัดๆเนียนๆนะครับเม็ดอาร์คแท้เม็ดอาร์คเดิมนะครับต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับรถเราเช็คละเอียดทุกคันนะครับลูกค้าไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับคันนี้ขอรายได้นะครับประมาณ 20,000 ขึ้นไปออกได้นะครับ 20,000 ขึ้นไปออกได้ หรือประมาณ 18,000 19,000 ก็ออกได้แล้วนะครับพนักงานบริษัทราชการต่างๆออกได้เลยนะครับ เบาะหลังเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะสภาพสวยสภาพเดิมนะครับซีตัวถังสภาพเดิมนะครับนี่ประตูเดิมนะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบตัว C นะครับคำว่า CHR เนาะนี่เลยโลโก้ตัว C แบบนี้นะครับสปอยเลอร์มีให้ครบๆแบบนี้สีดำ เสากาดเป็นแบบ shark fin นะครับด้านท้ายเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะมีโช้คค้ำมาให้ครบๆด้านท้ายเนี่ยเก็บสัมภาระได้ถึง400กว่าลิตรเลยกว้างมากและถ้าเท่านี้ไม่พอนะครับเบาะพับได้อีกนะครับเบาะพับได้อีกแบบนี้นะครับนี่พับแบบนี้เลยพับนอนแบบนี้ได้นะครับนี่แหละสเปคของเขาโคตรคุ้มเลยนะครับเรียกว่าคุ้มค่ามากๆและตัวถังเดิมไม่มีชนท้ายนะครับตัวถังเดิมๆชุดปะยางเรียกว่ามีให้ครบๆนะครับนี่ตัวถังเดิมนะครับไม่มีรอยชนสักนิดสภาพกริบๆนะครับนี่สภาพกริบๆแบบนี้ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 0947894848 ครับรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับด้านในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังโฉมสปอร์ต กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เซ็นทรัลล็อกออโต้กระจกออโต้นะครับมีให้ครบ push start ได้มาครบเข้าศูนย์ไปถ่ายของเหลวมาแล้วที่ B Quick เรียบร้อยนะครับและก็บอกเลยว่ามี cruise control ให้ด้วยนะครับก็คือตัวล็อกความเร็วให้นะครับออปชันได้มาคุ้มมากกล้องหลังกล้องหน้าก็เรียกว่าติดมาให้ครบๆนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีปุ่มเบรกโฮให้ครบแบบนี้ traction control ก็มีพร้อมๆเลขไมล์อยู่แค่ 73,900 นะครับ57 กิโลไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยเลยนะครับสภาพนี้คุ้มๆนะครับคุ้มจริงๆนะครับ นาฬิกาบอกเวลาแอร์เป็นออโต้นะครับแอร์ออโต้นะแอร์ออโต้จอนะครับนี่ touch screen ได้นะครับจอ touch screen ได้นะครับมีกล้องหลังให้ด้วยเข้ากล้องหลังให้ดูนี่ครับ กล้องหลังมีให้แบบนี้นะครับ มีให้ครบๆเลยคันนี้ 529,000 นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับบอกเลยว่าเรื่องความปลอดภัยนี่คือที่1เลยนะครับคันนี้ 529,000 เท่านั้นนะครับไปดูอีกคันหนึ่งไปดูตัวท็อปตัวไฮบริดด้วยนะครับเป็นไฮบริดด้วยนะย้ำว่าเป็นไฮบริดนะครับสวยจริงนะครับ 629,000 นะครับ 629,000 นะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับปี 20.21 นะครับตัวนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มๆรีบจับรีบจองครับมาไวไปไวนะครับบอกเลยนะครับ ไม่มีคำว่านะครับมันจะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเรานะครับ ลูกค้าคนที่โอนจองเท่านั้นเป็นของเขานะครับ ลูกค้าบางคนมาแล้วบอกไม่จองนะครับมาถึงไม่ได้รถนะครับมีตังค์แต่ซื้อไม่ได้มีจริงนะครับผมบอกก่อนเลยนะ ดังนั้นครับไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้มี rain sensor ให้ด้วยนะครับ rain sensor มีนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงา สีสันรอบรถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับและด้านในนะครับนี่ด้านในนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆเลยนะครับคอนโซลตรงกลางตกแต่งด้วยเป็นสีบุนุ่มสีน้ำตาลนะครับ มีให้ครบๆและคันนี้เป็นไฮบริดที่มีโหมด EV ให้ครบๆเลยนะครับสวยน่าใช้นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่และดูนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะมีแผ่นเพจอยู่ครบปี 20 นะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คสปอตเนียนๆแบบนี้ทุกจุดนะครับสวยเดิมซื้อได้นะครับรับประกันดนตรีให้ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับบอกเลยว่าสภาพเนี้ยบเนียนๆเลยสวยมากสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ 629,000 จากล้านกว่าบาทล้านหนึ่งวันนี้เหลือแค่ 629,000 ราคาประหยัดไปครึ่งนึงนะครับคุ้มๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับถ้าสนใจนะครับ Toyota CHR Hybrid นะครับ ติดต่อหาเป้เลยกล้องหลังมีให้ครบๆเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับตัวถังตัว body โครงสร้างนะครับตัวนี้นะได้สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้ชุดประยางอยู่ครบๆนะครับชุดประยางอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่ตัวถังเดิมไม่มีชนนะครับสภาพกริบสภาพเนียนเลยสนใจ add ไลน์มาติดต่อมานะครับ 0947894848 นะครับซีตัวถังได้สภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆเนียนๆสวยๆนะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับนี่สภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับ add ไลน์มาติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับมาดูกันต่อนะครับด้านในนะครับ ที่จะให้ดูก็คือนะครับออปชั่นนะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับที่มันแพงกว่ามันเป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับนี่เหยียบเบรกกด push start ปึ๊บ ติดแล้วนะครับ มาตรงนี้ก็จะมีเรื่องของตัวไฟส่องกระจกนี่ไฟแต่งหน้านะครับมีให้ครบเลยเห็นไหม กระจกมองหลังเป็นแบบปรับออโต้นะครับปรับแสงออโต้ให้มีให้ทั้งสองฝั่งโอ้สวยคุ้มเลยแบบนี้นะครับและจอก็มีให้ครบเช่นกันกล้องหลังมีครบนะครับ ตัวนี้นะครับมี Air Nano E ให้ด้วยนะครับกล้องหลังมีครบ Air Nano E นะครับแล้วระบบ RCTA ก็มีให้ครบมี blind spot ให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม มี blind spot ให้นะครับนี่มี blind spot ให้ด้วยนะครับเวลารถเนี่ยคนขับมอเตอร์ไซค์ขับผ่านกระจกข้างเนี่ยหรือจะแซงมันจะกระพริบให้ส้มๆเป้ชอบมากเลยนะครับ ก็มีให้ครบไม่แค่แสนเดียวนะครับมีระบบควบคุมการออกนอกเลนก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ Traction Control มีให้เซ็นเซอร์กันด้านหน้าก็มีให้ครบเลยนะครับ ออปชันให้มาเยอะมาก cruise control ก็มีครบ ไฟหน้าปรับแบบออโต้ก็ได้นะครับให้ครบเครื่องเลยสวยจริงน่าใช้แบบนี้ไม่อยากพลาดกันสนใจติดต่อมา 0947894848 นะครับแอร์ออโต้นะครับและก็ ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้า EV ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปุ่มเบรกโฮนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ สวยน่าใช้นะครับคันนี้รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับการันตีให้เลยไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับ เราตรวจเช็คให้ละเอียดทุกคันนะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ สบายใจได้เลยนะครับ เราได้รถสวยเกรดเอมาตรฐานจาก ธนาชาตินะครับรถโดนใจทุกคันนะครับ เราตรวจทุกคันทุกแพลตฟอร์ม เรียกว่าคัดรถสวยเกรด A เท่านั้นเลย สภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้ ไม่อยากให้พลาดกัน ใครสนใจ add ไลน์มาติดต่อมาได้เลย และโครงสร้างด้านหน้านะครับ เปิดฝากระโปรงให้ดูแบบนี้เลย เปิดให้ดูทุกจุดไม่มีหมกเม็ดนะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมาบอกเลยว่าเป๊ะคุยง่ายธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ รีวิวตรงๆ ไม่มีเรียกว่าไม่มีโกหกลูกค้านะครับ ตัวถังซีลต่างๆเห็นไหมสภาพเดิมๆนะครับนี่ซีลเดิมโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้นะครับนี่เดิมๆนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ชนไม่มีเปลี่ยนนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับซีลเดิมสติกเกอร์อยู่ครบๆนะครับนี่โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้ ลูกค้าซื้อกับเป้นะครับ ดูครั้งเดียวรู้เลยว่ารถเดิมไม่เดิมดูยังไงนะครับ ดังนั้นสบายใจได้นะหารถมือสองบอกเลยว่าเชื่อเป้ได้เลยนะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆสภาพเดิมนะครับหัวกะโหลกซ้ายขวาก็เดิมเช่นกันนะครับนี่สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ 8,500 9,000 ส่วนคันนี้ผ่อนประมาณ 11,000 นะครับตัวนี้เป็น CHR Hybrid นะครับสภาพสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ใครสนใจนะครับ2คันนี้ติดต่อหาเป้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาและบอกเลยว่าเป็นไฮบริด1คันตัวไฮตัวท็อปด้วยหายากปี 20.21 หรือยากปี 19 ไมล์แค่ 70,000 หายากจริงๆนะครับเรียกว่าจัดเซ็ตจัดมาให้แล้วสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันใครสนใจ add ไลน์มาติดต่อมา 094 789 4848 นะครับ และสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับตัวรุ่นพี่ของ Altis ก็คือ Toyota CHR นี่เองนะครับ คันนี้เป็น 1.8 ตัว Mid กับตัว High นะครับตัว Mid เนี่ยเป็นปี 19 ไมล์ 70,000 โลนะครับ 529,000 นะครับราคานี้ผ่อนประมาณ 8,500 ถึง 9,000 บาทฟรีดาวน์ได้ ออกรถเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ขอได้ประมาณ 20,000 ขึ้นไปออกได้หมดเลยนะครับและอีกคันหนึ่งตัวไฮบริดนะ 1.8 ตัว High ปี 20.21 ไมล์แสนเดียวกับราคา 629,000 ผ่อนประมาณ 11,000 บาทต่องวดนะครับสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้เรียกว่าจัดมาให้แล้วนะครับ รถเดิมสภาพเดิมไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับเกรด A แบบนี้ย้ำเลยนะรีบโทรมาหาเป้ด่วนๆที่เบอร์ 0947894848 กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมโทรมาหาเป้นะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ